แท็กซี่มารับนะครับ พระอาพาธนะครับ
นั้นจ่าย
โดยครูบาทุยท่านให้ผมเรียกแท็กซี่นะครับ ไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ ก็นี่ฮะ นิมนต์เลยครับครูบา หาอะไรรองหน่อยได้ไหม หาอะไรรองเบาะหน่อย
ใช้ได้ไหมนั้น ได้
ก็เจ็บป่วยไข้ก็ต้องดูแลกันนะครับ เจ็บป่วยไข้ก็ต้องดูแลท่าน
เอาเพิ่นลงง่าย
ลง โอ้ ยัง
นะ นั่งใต้ เวลาไปปุ๊บเดี๋ยวลงง่ายๆ เลย
นอน นอนเลยครับ
ฮะ นอน นอนเลยบ่
นอนเลย
ไปจักรูป
รูปเดียว
เอา ไม่มีใครไปดูแลเลยเหรอ
เดี๋ยวมีแม่
อ๋อ โยมพ่อโยมแม่อยู่ โอเค สาธุครับ ครูบานะครับ ครูบาเป็นนี่บวชกี่พรรษาละ
เพิ่งบวชได้ไม่นาน
อ๋อ เพิ่งบวชได้ไม่นานเนาะ ว้าว แสดงว่าภาวนาเนาะ
ยังไม่ได้พรรษา
ยังไม่ได้พรรษา
เอาหมอนทิศ
อาจารย์
ให้เพิ่น
โอ้ ภาวนาดีมาก ภาวนาดีก็อย่างนี้แหละครับ
ตั้งแต่อยู่เป็นฆราวาส
ตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว พูดแล้วขนลุกเลย มันก็จะมีเหตุนะครับ มีเหตุ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ
สภาวะ
สภาวะ สภาวะ หรือไม่ก็สภาวะกรรมนี่แหละ นี่ครับ สาธุนะครับ นี่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ โดยครูบาทุยท่านก็ต้องดูแลตรงนี้นะครับ หมู่คณะก็เป็นตัวแทนองค์หลวงตาสินทรัพย์ จรณธรรมโม ซึ่งหลวงตาท่านก็
ขอบคุณหลายๆ นะครับ
สาธุครับ มอบหมายให้ครูบาทุยท่านดูแลหมู่คณะนะครับ ก็แบ่งหน้าที่กันไป จริงๆ แล้วมันไม่ได้มีหน้าที่อะไรหรอกครับ ก็รู้ด้วยตนเองอยู่แล้วนะครับ เช่นครูบาทุย ครูบาดล ครูบาชาย แม่ชีเจิ้น ก็นี่แหละ ทำใดๆ ก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ นี่ครับผม บวชยังไม่ถึงพรรษา เกิดสภาวะนะครับ
เกิดสภาวะริดสีดวง
ริดสีดวงแตก <laughs> ลักษณะเหมือนหลวงตาผม <laughs> กรรมส่งผลเร็ว โห นี่ผมเชื่อแล้ว
ถ้ามีทรัพย์ปั๊บเนี่ยมันจะโรคภัยไข้เจ็บจะรุมเร้าเข้ามาเลย แต่ถ้าเราถอดใจปั๊บมันจะข้ามสภาวะพวกนี้ไปได้
สาธุ
คนถ้าใจไม่สู้นะ แต่เราก็ต้องรักษาไปตามเหตุนั่นแหละ
อืม